หนูไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ หนูอื้อในกระบะใช่ไหม ใช่ไหม ทุลักทุเลมากนะ
ติดว่ะ
เข้าห้องน้ำไหมคะ ห้องน้ำอยู่นู่นนะ
ไหน
ใจเย็นๆสิคนอื่นด้วย
<laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะ เราไม่ได้มากันแค่สองคน เรามากับ ฮะ ฮาย ฮายนะซูเฟ่ น้องซูเฟ่ค่ะ น้องแมวของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้น้องแมวใส่ชุดอย่างนี้เนาะ ก็เพราะว่า ฮะ อะไรนะ อะไรนะฮะ อะไร น้องแมวเพิ่งจะผ่าตัดทำหมันไปนะคะ ก็อันนี้ก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สอบถามคุณหมอแล้วว่า น้องสามารถมาเที่ยวได้ไหม คุณหมอก็บอกว่าได้ เพราะว่าแผลแห้งมาก แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คืออย่าให้เปียกน้ำ แล้วก็ไม่ให้กระโดดค่ะ น้องก็มาเที่ยวครั้งแรกเลย มาเที่ยวครั้งแรกเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า ฮะ รอดไหม รอดไหม สำหรับวันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเนาะที่เราพาน้องแมวออกมาเที่ยวข้างนอกไม่เคยพาออกมาเลย อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาเราก็รู้จากอ่า YouTube นี่แหละค่ะว่าต้องเอาอะไรมาบ้าง ที่เราเตรียมมาก็จะมีกระบะทรายค่ะอยู่หลังรถเลย แล้วก็จะมีอ่าอาหาร มีน้ำ มีที่แปรงขน มีอ่าถุงเก็บอึ มีน้ำยาดับกลิ่น มีอะไรอีกอะ อ๋อ แล้วก็มียาค่ะ มียายาประจำตัวน้องแมว อ่า หมดแล้วมั้ง หมดแล้วแหละ แต่ว่าจริงๆนะคะ เราก็จะพกอันนี้ติดตัวตลอดเลย ก็คือจะเป็นเหมือน อ่า เอาไว้ใส่น้ำใส่อาหารน้องข้างล่างอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆซื้อมาตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่เคยใช้ แล้วก็ เคยลองใช้แต่น้องก็ไม่กินค่ะ ไม่รู้ว่าน้องเขาตื่น แบบตื่นสถานที่หรือว่าอะไรเนาะ ตอนนี้ก็นั่งนิ่งเลย ร้องด้วย ขออภัยนะคะ เห็นเท้าด้วย เพราะว่าต้องให้น้องเขานั่งสบาย ไอ้ชูเพยิ้มที่ไม่กองเชียร์ ตอนนี้นะคะ เราแวะปั๊ม เติมน้ำมันนะคะ และนี่คือน้องซูเฟ่ ที่ตื่นกลัวมาก เราได้ถามน้องแล้วนะว่าน้องจะเข้ากระบะทรายหรือเปล่า น้องไม่ตอบ ซูเฟ่ ฮะ ทำไหมลูกทำไหมคะ กระบะไฟไหม <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนที่นั่งมานั่งข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าน้องซูเฟ่นะคะ อยากจะมานั่งข้างหลัง ซูเฟ่ <laughs> นอนสบายไหมลูก จิ๋ว ฮะ ฮะ <laughs> นอนสบายไหม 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 ไปค่ะ <laughs> ไปเนาะ อันนี้คือซุปอะไรนะ ซุปมันกุ้ง ร้อนไหม เป็นไง
ก็มันกุ้งจริง
อุ่นๆ มันกุ้งจริงๆ อ่า นี่คือมันกุ้งเลยนะคะ ซุปมันกุ้ง
กลิ่นมันกุ้ง
ฮะ ชิเป๋ เฮ้ย เฮ้ย แมวอ้วน กลับบ้านแล้ว อุ๊ย ไม่ใช่สิ <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วเนาะที่ร้าน The Bucket และเราก็กำลังจะไปที่ร้าน khaam ค่ะ ก็คือเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็น pet friendly ด้วย เดี๋ยวจะเอาน้องแมวเข้าไป อันนี้น่าจะเข้าไปข้างในร้านได้เลยทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ได้เลย ร้านก็จะเป็นแนวแนวอ่าคาเฟ่เนาะเน้นไปทางชาเขียว ไม่แน่ใจว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่า แต่ว่าที่ดูรีวิวมาก็คือชาเขียวน่ากินมาก ก็เลยอยากจะลองดู ก็จะพาน้องซูเฟ่ไปด้วย ฮะซูเฟ่ ฮะ น่ารักไหมอะ <laughs> ถึงแล้วนะคะร้าน khaam ตอนนี้เราจอดรถแล้ว แล้วก็ลูกแมวอยู่ในกระเป๋า ไม่ยอมออกมาเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมแล้วค่ะ ก็เราพักที่โรงแรม Dusit D2 เขาใหญ่นะคะ ก็เป็น pet friendly ค่ะ แต่ว่าเอ่อจะต้องเอาน้องหมาหรือน้องแมวไปชั่งน้ำหนักก่อนเนาะว่าน้ำหนักกี่กิโล อย่างถ้าไม่เกินห้ากิโล ก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งตัวนะคะ น้องเขาเริ่มตื่นแล้วค่ะ ว่าไงลูกนะ มากิมา ปวดฉี่ปวดอื้ออะไรหรือเปล่า นั่งเงียบตลอดทางเลยไม่ร้องสักแอะ เออแรกๆก็ร้องแหละ แต่พอหลังๆเริ่มน่าจะเมื่อยแล้วก็เหนื่อยก็เลยนอนนิ่งๆ ไอชูเฟีย ชูเฟีย จะถึงแล้วลูก เก่งมากเลยสำหรับครั้งแรกที่พาเดินทางไกลขนาดนี้นะคะ น้องอยู่บนรถมาน่าจะครึ่งวันแล้วแหละเนาะ ไอชูเฟ่ เป็นไรลูกฮะ ชูเฟ่ ปวดอื้อเหรอ ปวดฉี่เหรอ อ่ะจะมาหามามิเหรออ่ะแป๊บนึงนะลูกนะ ชูเฟ่ <laughs> ชูเฟ่แมวอ้วน นอนตักมามีอ่ะ น่ารักจังเลย เก่งมากเลย หรอ มัวใหญ่ลูกมัวใหญ่ ใช่หรอ อับอ้อมนั้นโอ้ว้าว my god เสาไฟฟ้า Amazing Thailand แดนเสาไฟฟ้า กินด้วย แลบลิ้นแลบ แลบลิ้นแลบ ลมเย็นมากเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปแล้วมันก็จะแบบเย็นๆชื้นๆนิดนึง
เสียงอะไร
เสียงรถเข็นไงจ๊ะ
อ๋อ
ชาลาลาลา เฮวีโวฮูโวโฮ
Destination is on the left.
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงโรงแรม Dusit D2 แล้ว แล้วเราก็กำลังจะพาน้องซูเฟ่ลงเพื่อไปชั่งน้ำหนักค่ะ แล้วก็จะต้องชำระเงินเพิ่ม
อ๋อช่างน้ำหนักหน้าโรงแรม
ใช่ ต้องไปชำระเงินเพิ่มที่อ่าประชาสัมพันธ์ ดูซิว่าป๊าป๊าจะเอาซูเฟ่เข้ากระเป๋าได้ไหม
ไม่เตงมัน
Easy มาก เห็นไหม easy มาก เอาเข้าอ่ะง่าย เอาออกอ่ะยากซูเฟ่ระวังตูดลูกเอาตูดออกไปนะคะ ว่ายน้ำแบบมีวิวเขาอยู่ข้างๆ ดีมากเลย วิวห้องพัก ซูเฟ่อยากอาบน้ำเหรอลูกหืมหนูยังอาบไม่ได้ลูก วันนี้ซูเฟ่อาจจะไม่ได้นอนนะคะ เพราะว่าน้องแมวเป็นสัตว์ที่เวลาแปลกที่เขาจะต้องสำรวจทุกซอกทุกมุมนะคะ ดมกลิ่นแล้วก็ใช้ความคุ้นคุ้นชินเนาะ สรุปว่ากว่าซูเฟ่จะชินก็กลับพอดีนะคะ น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วไม่ได้ ไอ้จิ๋วเข้าไม่ได้ค่ะ ไปไหนคะ ฮะ น่ารักจังเลยฮะ จิ๋วน้อย เดี๋ยวพาจิ๋วไปเดินเล่นให้จิ๋วชินกับที่ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาจิ๋วไปเดินเล่นข้างนอกนะคะ วิวดีมากค่ะเป็น
จะได้เหยียบหญ้าครั้งแรกในชีวิต
เออ จะให้เหยียบดีไหมนะ ข้างนอกนะคะจะเป็นอ่าติดกับ outdoor เลย เพราะว่า ห้องพักที่สัตว์เลี้ยงสามารถเข้าได้จะต้องเป็นห้องชั้นหนึ่งเท่านั้นเนาะ อันนี้คือทางโรงแรมแจ้งมา ก็โชคดีมากตอนที่โทรมา confirm ห้องพักก็คือเป็นห้องสุดท้ายพอดี นี่นะคะเผอิญเราเอาสัตว์เลี้ยงมาสองตัว นี่ตัวที่หนึ่ง นี่หมาจู หมาจูกับแมวจิ๋ว อ๋อ แล้วก็ที่นี่นะคะ มีข้อห้ามก็คือห้ามอ่าน้องแมวขึ้นเตียงเนาะ แล้วก็ห้ามแบบปล่อยน้องแมวไว้ในห้องคนเดียว เราก็ต้องพาเขาไปด้วยกับเราเนาะ เขาดม ห้ามน้องแมวอึฉี่เรี่ยราดซึ่งน้องซูเฟ่ก็ ไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมลูก เนาะ หนูไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ หนูอื้อในกระบะใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ คือเราจะเอาน้องแมวใส่รถเข็นเพื่อไปเดินนะคะ แต่ว่าคุณชวิตเขาบอกว่าอยากจะให้น้องแมวเอาเท้าสัมผัสหญ้า เดี๋ยวก็รู้กันนะคะ ว่าน้องแมวอ่ะเดินยากมาก สงสารจังเลย ถามหนูหรือยังว่าหนูอยากเดินหรือเปล่า ใส่เป็นไหมน่ะ มันต้องล็อกก่อนนะตัวเอง นี่นะคะ ล้างนะคะ จะเอาแมวไปเดิน
ลืม
ลืมอะไรรองเท้า อุ้ยยุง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  งง
อันไหนเดี๋ยวเขาไปเอารถเข็นมา
อืม แมวไม่เดิน ต้องเอาไว้ข้างนอกไปโซเฟ่มานี่มา
อืม
โอเค ไปข้างนอกกันเถอะ
ก็เทไปก็ไม่มีใคร ไปยัง
ไปกันเร็วชูเฟ่มา มา มาคนเก่งนี่มา เอาจะมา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 ไปโอ้ไปมา ใส่จุงหน่อยนะใส่จุงหน่อย บอกแล้วว่าแมวไม่อยากออกจากบ้าน ช่วยหนูด้วยเขาเอาหนูมาทำอะไรก็ไม่รู้ จูฟีชูฟี
อยู่ตรงนี้กันหมดเลย
เราจะนั่ง outdoor ไหมล่ะ หรือจะนั่งข้างใน
ขนมไม่กัดใช่ไหม
ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง นี่กะว่าจะนอนสี่ทุ่ม ค่ะ หลับปุ๋ย โอ้ยนอนหลับปุ๋ยเลย นอนหงายหลับปุ๋ยเลย ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางกลับห้องแล้วค่ะ ตื่นแล้ว
ตื่น
อืม ตัวอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไรลูก นี่มันไดโนเสาร์โคโดโมะนี่ เมียวชูเฟีย <laughs> อ้วนกลมเลยฮะ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซูเฟ่นอนท่าอะไรเนี่ย ฮะ ซูเฟ่คะ กินข้าวแล้วนะคะ แต่ว่าไปกินอีกฝั่งหนึ่ง กินแบบธรรมดาโลกไม่จำค่ะ ต้องกินแบบ advance เธอไม่กินแล้วเหรอ ฮะ นะนะนะ เธอไม่กินแล้วเหรอ <laughs> เข้าห้องน้ำไหมคะ ห้องน้ำอยู่นู่นนะ อยู่ข้างหน้า เข้าห้องน้ำไหม น่าจะฉี่อะ ถือให้ไหมค่ะ อันนี้คือตอนเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าที่เห็นใส่ชุดเดิมก็คือเพราะว่าอยากได้สีนี้นะคะ ในการถ่ายกับตรงสระว่ายน้ำเนาะ เพราะว่ามันตัดกันเตรียมมาแล้ว เมื่อคืนไม่ใช่สีเมื่อวานมาถึงช้าไปนิดนึงแสงหมดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ตื่นมาเก้าโมง ตอนนี้เก้าโมงแล้ว เอ่อ น่าจะได้ถ่ายอยู่แหละ ซูเฟ่ไม่อยากเจอโลกภายนอกหรอ ซูเฟ่ อืมอืมอืมนี่มาอาหารเช้านะคะ วันนี้เราเลือกเป็น egg Benedict แต่ว่าถ่ายไม่ทัน เฟ่ <laughs> นี่คือบรรยากาศสวนหลังห้องนะคะ ทริปแรกนะซูเฟ่นะ แมวแมวแมวมองกล้องอ่ะ อะไรเข้าตาไม่รู้ขนซูเฟ่เหรอ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่ยอม
ลงอ่ะ
เหยียบได้แป๊บเดียว ก็
อืม หน้าเหมือนกันไหม พี่
<laughs> ร้อนมั้ง
เดินไหม ซูเฟ่ไปเดินไหมลูก เห็นไหม
<laughs> ไปเลย ไปเร็ว <laughs> ไปแค่เนี้ย อ๋อ
ย่า
หาเดินอยู่แค่นี้
อู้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 
แบ่งกินดิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมาอีกรอบนึง อืม
<laughs> อะไรหมดแล้ว แย่งกินสองตัว
ยังยังเหลืออีกต้องตักแบ่งแล้วหมดแล้ว
รวดเร็ว
อู้อู้อู้ ใจเย็นๆสิคนอื่นด้วย อ้ายโอ้ลูก เดี๋ยว เดี๋ยวหมดแล้ว หมดแล้ว โผล่หัวมาแล้วนะ ทุลักทุเลมากนะ
ติดว่ะ
<laughs> ติดเหรอ อุ้ย น่าต้องยกล้อปะ ยกล้อหน้าอะไรเงี้ย
อืม
ลงไปแล้วจะขึ้นได้ไหมคิดว่า
ไม่ยากหน่อย
<laughs> ไม่งั้นต้องไปตรงหญ้าได้ไหมอะ
เออลงตรงยากนะ
อ่าซูเฟ่
ได้ไหม
วู้ฮู้ วู้ฮู้ แมวเหาะ ลงไหม ลงไหมลูก ลงไหม
หาที่มุดปะเนี่ย หาที่มุด อืมหืม มุด มันหาที่มุด
นี่นะคะทางร้านเอามาให้นะคะ ก็คือน้ำใส่น้ำแข็งกับขนมทานเล่นของน้องแมวเนาะเออเราเอาน้องซูเฟ่เข้ามาในห้องแอร์แล้วค่ะน้องเริ่มลิ้นหอบแฮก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 
ให้เลยนะ
อืมให้เลยให้เลยอ่ะอ่ะลองซิจะกินไหมนะ
อุ้ยรีบทันทีเลย
กินไหม กินไหม เฮ้ยกินแล้ว กินแล้วกินแล้วนะคะขนมน้องแมว กินไหม
กินเหรอ
ให้ป๊าป๊าป้อน
หรือต้องหั่นเป็นชิ้นเล็ก
หรือว่ามันเคี้ยวยากอาจจะต้องหัก
ๆเล็ก
กินไม่สน
ๆกินหรอ
เมื่อกี้นะคะหักวางไว้ให้แล้วน้องก็กินไปอันนึงแต่พอป้อนกับมือนะคะไม่กิน จะนอนแล้วเนาะ จะนอนแล้วแหละ หลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยเลย โอเค นะ งา ลูกนอนแผ่พุง ซูเฟ่ ซูเฟ่ ดูท่านอนของเขานะคะ เริ่มนอนกลางแข้งกลางขา แปลว่าเริ่มชินแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วเนาะ เมื่อกี้นะคะ ไปคาเฟ่เอ่อ bucolic ก็น้องซูเฟ่ออกมาเดินได้แล้วนะคะ บนสนามหญ้าจริงๆ เราก็จับน้องมาเดินเองนี่แหละ ก็สำหรับทริปนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี ดีกว่าที่คิดนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าน้องซูเฟ่จะแบบตื่นคนจะแบบดิ้นจะวิ่งหนีอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องก็คืออยู่ในรถเข็น นิ่งๆ ถ้าแบบไม่พอใจก็นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโอเคอยู่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปนี้ ใครที่ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย